Zombie Apocalypse.
โอเคกับกองกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีพบผม gunzaCH Channel วันนี้เราจะทำจากนี่ อะไรแท็กซี่ซิ่งแท็กซี่ส่วนบุคคลเราจะทำ KERRY KERRY นี่ KERRY ยังไม่ค่อยเหมือนนะยังไม่มีขาวๆไอ้ตรงนี้ อืม ล้อซิ่งไหม ล้อซิ่งอะ ล้อซิ่งล้อต้องยื่นสิล้อซิ่ง รถตู้ไม่เคยเห็นยื่นก็ไม่ยื่นดีกว่า เตี้ยได้อีกไหม เตี้ยสุดแล้วนี่ งั้นเราไป คลิปนี้ก็จะสั้นสั้นสั้นหน่อย ไป อุ๊ย ไม่เห็นจอ ดูดิ สองคันน่ะรอบฟาดไวมากดูดูดู ดูไหมว่าคันนี้เบิร์นได้ไหม อุ้ยอุ้ยตำรวจชน เราทางโค้งกันดู ลองทางสั้นๆแค่นั้นโอ้ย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  เป็นไงล่ะ สุดยอดไปเลยไหมล่ะ เข้ากำแพงปั๊มพอดีเลย ไปดิฟดิลูก มันเป็นแท็กซี่หรือความจริงมันก็เป็นรถตู้อะมันไม่มีกระบะที่มีของอ่ะจอดออกเลย ไปออก คันนู้นเท่าไหร่สามร้อยสี่สิบหกคันนี้จะได้เท่าไหร่ อุ้ยไหลเว้ยคันนี้ เฮ้ยคันนู้นสามร้อยหรือสี่ร้อยสี่สิบหกวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โอ้ย ไปกลับกัน โอ้ยลืม ฮะ โอ้ทำแล้วก็ถูกกับมันแล้ว อ้าชนเสาไฟฟ้า โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันละห้าห้าบวกด้วยเด้อ
Zombie Apocalypse.
โอเคกับกองกับสวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับยินดีพบผมกันสะอะอะอะ channel วันนี้เราจะทำ จากนี่ อะไรแท็กซี่ซิ่งแท็กซี่ส่วนบุคคลเราจะทำ เคอรี่ เคอรี่นี่เคอรี่ยังไม่ค่อยเหมือนนะยังไม่มีขาวๆไอ้ตรงนี้ อืม ล้อซิ่งไหม ล้อซิ่งอะ ล้อซิ่งล้อต้องยื่นสิล้อซิ่ง รถตู้ไม่เคยเห็นยื่นก็ไม่ยื่นดีกว่า เตี้ยได้อีกไหม เตี้ยสุดแล้วนี่ งั้นเราไป คลิปนี้ก็จะสั้นสั้นสั้นหน่อย ไป อุ๊ย ไม่เห็นจอจอนี่เลย ดูดิ สองคันน่ะรอบฟาดไวมากดูดูดู ดูไหมว่าคันนี้ burn ได้ไหม อุ้ยอุ้ยตำรวจชน เราทางตรงกันดีกว่า ลองทางสั้นๆแค่นี้เฮ้ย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  เป็นไงล่ะ สุดยอดไปเลยไหมล่ะ เข้ากำแพงปั๊มพอดีเลย ไปดิฟดิลูก เป็นแท็กซี่ดิ ความจริงมันก็เป็นรถตู้อะมันไม่มีกระบะที่มีของ จอดออกเลย ไปออก คันนู้นเท่าไหร่สามร้อยสี่สิบหกคันนี้จะได้เท่าไหร่ อุ้ยไหลเว้ยคันนี้ เฮ้ยคันนู้นสามร้อยหรือสี่ร้อยสี่สิบหกวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โอ้ย ไปกลับกัน โอ้ยลืม ฮะ โอ้ทำแล้วก็ถูกกับมันแล้ว
เราเรา การเคลียร์
อ้าวชนเสาไฟฟ้า
ต้องให้การเคลียร์
โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องกันละห้าห้าบวกด้วยเด้อ